บิสมิลลาฮิอัลฮัมดุลิลลาฮิวัสศอลาตุวัสสลามุอะลารอซูลิลลาฮิวะบะอด อาจารย์ไพบูลย์ ได้พูดจนกระทั่ง ยกของอิบนุรัสลาน ว่าอาลิมุนบิอิลมิฮิลัมยะมะลันมุอาซะบุนมิกับลิอุบัดวะซัน คือคนรู้เนี่ย นะ ไม่ปฏิบัติตามความรู้เนี่ย เขาก็จะ ลงนรก ก่อนคนที่เคารพ บ้านเรา คนก็เลยคิดว่าถ้างั้นกูไม่ต้องรู้ดีกว่า รู้แล้วมันต้องลงนรกก่อน ไม่ต้องเรียนก็ได้ แต่อิบนุรัสลานเนี่ยเขาก็ กลัวคนจะคิดอย่างนี้เหมือนกัน ก็เลยบอกว่าฟะกุลลุมันบิฆอยริอิลมินยะมะลู อามาลุฮูมัรดูดะตุนลาตุกบะลู บะกุลลุมันบิฆอยริอิลมิยะมะลู ทุกอามันที่เราได้ทำไปโดยไม่มีความรู้ อามาลุฮูมักบูละตุ อามาลุอามัรดูดะตุนลาตุกบะลู สิ่งที่เขาทำไปนั่นเหลวหมด บริจาคซะกาตถือศีลอดไปทำฮาจี ละหมาดถ้าไม่มีความรู้ ไปปฏิบัติ เขาก็ ไม่ได้ผลอะไรเลย ดังนั้น จึง ไม่ได้หมายความว่าเมื่อคนมีความรู้และจะลงนรกก่อนคนอื่น ก็เลยไม่รู้ซะเลยไม่ได้ ผมจริงๆก็คือ ผมพูดเรื่องของอากอนวันนี้ แต่นี่เราจะรู้ว่าใครมีอากอนไม่มีอากอนเนี่ย ไม่มีปัญญาหรือมีสติปัญญาเนี่ย ท่านซุฟยานอิบนุอุยัยนะ ท่านได้ กล่าวเอาไว้น่าคิด บอกว่าลาตันซูรู อิลาอักลิรรจุลีฟีกะลามิฮิ บอกพวกเจ้าทั้งหลาย นะอย่าได้ดู ปัญญาของคนหนึ่งเนี่ย เพียงคำพูด ไอ้คนนี้พูดเก่งผู้นี้พูดดีผู้นี้พูดสวย อย่าได้ดูว่าคนนี้มีปัญญาหรือไม่มีปัญญาดูแค่คำพูด วะลากินตันซุรู อุนซุรูอิลาอักลิฮิฟีมาคาริจิอุมูริฮิ แต่ให้ดูว่า สิ่งที่เขาปฏิบัติออกมากิจกรรมของเขาที่ทำมาเนี่ย มันเป็นยังไง ให้ดูที่พฤติกรรม อย่าไปดูที่คำพูด แต่นี่ ให้มันแคบลงมาหน่อย เราจะรู้ได้คนนี้มีสติปัญญาหรือไม่มีสติปัญญา บอกแล้วอย่าไปดูตรงคำพูด แต่ให้ดูที่การกระทำ แต่ไปดูตรงไหนล่ะ ไปดูตรงสามอย่าง ช่วงเวลาสามช่วงเวลา ถ้าหากว่าคนคนนี้ สามารถที่จะควบคุม นะ อารมณ์ได้ ในสามช่วงเวลาเนี่ย คนคนนั้นมีสติปัญญา เอาดูให้ดีตรงไหน อินดัชชะฮวะ ในขณะที่เขามีความอยาก สังเกตไหมครับ คนเวลาจะออกซะกาตเนี่ยก็ต้องชักเนี่ย ความอยากของคนคืออยากจะมีสตังค์เยอะไม่อยากจะให้ใคร เห็นไหม ถ้าหากว่าเขาปลด หมายความว่าทิ้งความอยากตรงนี้ไปเขาก็ต้อง ควักสตังค์ให้กับ คนที่มีสิทธิ์รับซะกาต ความอยาก ในการที่จะ มีตำแหน่งมากมาย ทำยังไงก็ได้ไม่ว่าจะถูกไม่ว่าจะผิดต้องการ นั่นคือความอยากหรืออยากจะกิน อยากจะดื่ม โดยไม่คำนึงว่า มันถูกหรือผิด นั่นคือความอยากถ้าเขาคุมตรงนี้ได้ที่ที่หนึ่ง คนนี้มีปัญญา และดูอีกทีตอนเขาโมโห อินดัลกอฎบ ขณะที่คนโมโหเนี่ย สังเกตไหมสติปัญญามันจะเตลิดเปิดโปง ไม่รู้ดีรู้ชั่วแล้ว แต่ถ้าหากว่าใครคุม สติได้ในขณะที่ยังโกรธอยู่เนี่ย นั่นแหละคือคนมีปัญญา ให้ดูตอนนั้น อย่าไปดูตอนดีๆอย่าไปดูตอนธรรมดา และตอนสำคัญอีกอันหนึ่งอินดัลมาซออิบ ในขณะที่เราประสบภัย ขณะที่เราลำบากเนี่ย จะได้รู้ว่าคนนี้มีสติปัญญาหรือเปล่าควบคุมอารมณ์ได้หรือไม่ เขาโวยวายหรือเปล่าโทษตุฮันหรือไม่ บางคนเจ็บป่วยนะโทษตัว คนอื่นทำไมเขาไม่เป็นอะไรทำไมเราต้องมานอนเตียง ไม่มีความอดทน โวยวายโทษคนนั้นโทษคนนี้ แต่นั้นถ้าหากว่าเราคุมในสามช่วงเวลาได้ แสดงว่าเรามีสติปัญญา หนึ่งในขณะที่เราอยาก ควบคุมได้ ไม่เกินขอบเขต สองขณะที่เราโกรธ นะและสามขณะที่เรามีภัย คนเวลาตกทุกข์ได้ยาก เสียของไป นะครับ เงินหายไฟไหม้ บ้าน น้ำท่วม อย่างนี้เป็นภัยพิบัติที่มันเกิดขึ้นแต่คนนี้สามารถที่จะ ควบคุมสติอารมณ์ของตนเองได้นั่นก็เรียกคนมีสติปัญญา ดังนั้น ผมจึงให้ข้อคิด ในช่วงสุดท้ายเอาไว้แด่เพียงเท่านี้นะครับ เวลามันหมดพอดีนะครับ อะกูลูมาตัสมาอูนวะอัสตัฆฟิรุลลอฮ์อะซีมันญะลีลลีวะละกุมวะลิซาอิลมุสลิมีนมินกุลิซัมฟัสตัฆฟิรุอินนะฮุวัลฆอฟูรุรเราะฮีมอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์